มามาแล้วพี่น้อง มามาแล้ว
เดี๋ยว เสียงมันจะใส่
เสียงใดมาแต่ไส
มันจะใส่วะ
มันมันเชื่อมอัตโนมัติติ
เชื่อหรอ ไปเพลงนี้
<laughs>
ไปว่ากันเกิดอะไรพุทธฟาด
จั่งใด
โอ้โหเปิดในเครื่อง
โอ้ย
เช็ค เช็ค ป้ามันดังดีกับสาวน้อยตัวนี้
<laughs>
ดังดีก็เครื่องเสียงสาวน้อยตัวนี้
ยี่ห้อหยังเกาะ
นะบุ้งกัน
โอ้ย
เอามาขายตัวไอ้ซะ
<laughs>
นะเอามาม้วนซะ หัก หัวใจเจ้าเด้ออีลา เอานี่ละ ลองลอง
เสียงชิปมังนั่นบ่
เช็ค โอ้พาเด็กเฟกไหม
รับไม่กันนะตัน
ฮะ
รับมันกันนะ
ขออนุญาตน้องน้องขออนุญาตลำลำยาวเล็กแค่จังหวะ
ลำยาวใส่แคน ประสานเสียงแคนโดยหมอแคนไก่ทืบแป้น
พี่น้องมาฟังลำลำยาวใช้แค่จังหวัด พันเจ็ด ยืมพันเก่าต่อเขา ผมมีเงิน
สองอันพันเก้าต่อเหลือพันเจ็ดว่าติ
พี่น้องมาฟังลำยาวใช้แค่ครับ
เสียงดีเดะ
เอาวันนี้ เอาวันนี้ตัดสินใจง้อแม่นเดินถึงท่าที่เหลียวดีตอนนี้แม่นฟังกับผู้ไปของไทยพ้นเลาะลงคนผู้คำเกียรติตรงเหนือกลุ่มเราเสือศักดิ์สิทธิ์ตื่นตนยกเต้นเป็นเวลา พันลำ พันลำสามเดือนเที่ยวทองเที่ยวทองก็เที่ยวทองทับเชียงทองแม่นไม่แม่ไปแม่ก็ยังมาขึ้นแก่ไทยทับเชียงทองนี่กันได้แตกทับคอยมีไฟแก้วตีโนแม่นไปถึงถิ่นน้ำหุ่นหุ่นเป็นย้อนหุ่นน้ำอยู่หันใจเข้าใส่ทับเชียงทองแม่นยกให้ไฟแก้วรับเอารับพลาชะองค์การเดี๋ยวจังลาอีพอเจ้ากับเต่ายังหงตอนเอาถุงไว้ใส่ไฟบุญขึ้นมามาทำไมจอมจะบ่หวังคงลมกาตุ้นในสาบโมแม่นทุกพอ ทุกพอได้เห็นหูสุภการทรงเลื่อนยศทรงเลื่อนขันเรียกคือขุนแผนรักษาแดนแผ่นไฟใส่กุลำเลไทยคุณแผนได้คุณว่าเมียกับเตาที่สำเภาแม่นลงจากผู้ไปบ้านดังใหม่แวะพักยังบ้านนาสิพจันเห็นนางพิมพ์พิลาไลหวน มีหวนให้พึ่งเหลือใจบักคุณสั่งผู้เอานักเป็นผู้หน้าอกสูมากล้นบักนี้ว่าอีหาเอ้ย
ตอนนี้ขุนแผนสิ นำหาขุนช้าง
เอาเด้อผู้นี้ละพ่ออัลวสังขารนี่แปรบ่ละเป็นเพียนตาลุกคือต้นเปียกจังว่างจังโอเร็วสาอยู่บ่เศร้ามีมือแรงมือเศร้าสับเปลี่ยนเวียนหันมีวันจันทร์วันอาทิตย์เปลี่ยนวันหันเกือนมีเดือนเปลี่ยนเดือนนี้ที่มาแม่แปรเปลี่ยนเปลี่ยนคือกับกองบละหมุนเดือนเปลี่ยนหมุนจังว่าโลกนี้คนคือผู้ลององค์พุทธองค์เฮาตัดคนมาคุ้มคนเสียคิดเบิ่งแง่คุณละไม่บ่เพียงไฟยังหล่นยังหล่นโอ้ยังหล่นโอ้ยังหล่นคนก็คือดังหังผมนี่ของมันบางวันทุกเมินตำแสนตื่นใจสนุกบางวันลุกหัวใจเพราะว่าเหมือนขึ้นใส่บางวันเป็นเจ็บไอ้นี่กังนี่กังแม่นเปิดอันนาคนนั้นลาลาเปิดนั่นเด้อผู้นี้แรงแควนแสนตันตาสมองตั้งเอาเด้อพี่น้องตอนที่สิพุทธประวัติเดี๋ยวละนิทุ่มมันนะกะเสือบันหัวเงียงโอ้ตะแลงลุงละบังอุดมตอนปีตอนนั้นเด้อผู้ตอนบัดนี่เขาบังเป็ด
จะจั่งใด <laughs> จั่งใด สตันไปหนึ่งวิ
โอ้เตะเขาดีมาก
<laughs>
โอ้ทักทายพี่น้องครับทักทายพี่เขาดีนะ
มาแล้ว
โอ้ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เพิ่นเพิ่นตื่นสวยเลย
คุณพระเอกฮอดดี้นี่เต็นท์เพิ่นอยู่นี่เด้อพี่น้องอยู่ข้าง อยู่ข้างเต็นท์ใหญ่
สวัสดีครับ
เอามีจักตัวออกมาเบิดสุดตัวยังวะ
<laughs>
มีหาตัวกับคนมาหาตัวด้วยกัน
มันมีเสียงชิปมังเสียงหยังเนี่ย
มันมีสามเสียง
อันนี้คือปกติ
อันนี้ปกติ
อันนี้ชิมมัง
ฮัลโหลเช็ค
ชิปมัง
สวัสดีครับ แล้วก็
โอ้แล้วก็เสียงใหญ่ๆ อันมันชื่อตัวอิหยังน้าในอัน อันโตโตม่วงม่วงแหมมันเสียงคือจั่งโตม่วงม่วงแหม
นี่เสียงเด็ก
แล้วก็ปกตินะครับ อันนี้เอฟเฟกต์ เอโคเอฟเฟกต์ จุดก็จะเป็นแบบ
ร้องเพลงให้ฟังหน่อย
ครับ คิดว่า
เพลงผาชนะใดอ่ะที่แต่งอ่ะ
ภาชนะใด
ครับอย่าลืมนะครับพี่น้องมื้ออื่นเสาร์เก้านาฬิกาครับสำหรับผลงานเพลงพาชันไรใจดำครับ ผลงานเพลงของเอ่อพ่อกรรชัยวิไลศิลป์นะครับ ฝากพี่น้องเขาไปติดตาม
อัตพล
ปลายปากกาของตาลันพลเพชรวันแพงครับพี่น้อง ครับฝากนำกันแล้วกันครับ
อันมันมีท่อนหนึ่งนะ ไอ้หยังนะ ไอ้ที่ว่าเขาฮิตฮิตร้องกันแหม ที่ว่า
อะไร
ที่ว่ามันเป็นคำติดหูแหม
ทำเยอะมากเลย สละสลวยมากฉันชอบ ไปฟัง teaser แล้วใน
อิหยังนะนึกบ่ออก
ทอดสายตาละบังเวอบัง
เออ นั่นล่ะนั่นล่ะ
เวิน หัวใจสะเทือนกระดิ่งนำเอินหา ลมหนาวมาแล้วนั้นแก้วบ่เห็นสอดมาแม่น้ำโขงไหลบ่าบวกกับน้ำตาของพี่ชา
วังวืนวังวืน
ย
<laughs>
นี่
ทำเยอะมาก
แม่น เลามักใช้คำ
ไหนนอกมาแล้ว
อั่นศัพท์เก่า
อุ้ยปัวไหมนี่ เอาหม้อมาปัวนี่เขาเลยนี่
<laughs> เอาหมอมาปัวบ่
เอาเอาหม้อ ลงบนสีฟ้า
เดี๋ยวมาเดี๋ยวปัวให้ อ้ายไปเอาแคนมาสิปัวให้
มาเยอะลงมาแล้ว
<laughs> อั่น ภาษา อั่น ทางอีสานใต้แกลนมอบ่
แมนแกลมอหรือสะเอง
เองแกนมอ
แขน
แต่ว่าโดนตานี่บ่มีเข้าทรงแม่นบ่ แซนโดนตา
ดนตามันเป็นบุญข้าวสากมันคนละอย่างกัน
<laughs> จักแหล้วเนาะ เห็นเขาถือขันคือกันแหม
เนี่ย
เอ้าคือคนสิตก
เนี่ย
ป่าก็เป็นมนๆเลยสิเนาะ
ครับ
มะมะมวด มะมวดก็คือกัน
แม่นอันนั้นอันเดียวกัน อันนั้นทางจะเป็นทางเขมรยังบ่คำยังบ่มืดเดี๋ยวสิพาพี่น้องชมดาว
อ่า มาบ่อนชมดาวเด้อพี่น้อง
เอาอันนี้เอาอันนี้เอาอันนี้สากรน้องอะไรบัลละใจรอแม่นคำก่อนพุทโธดึงตามเรื่องสีเหลืองหัวปอรอฟังบันไม่เดินหัวปอรอฟังบันไม่สักไทยพี่น้องฟังบันบอนเดินโอยลันนาอันเลวผู้เดินมาแล้วมาฟังหมอลำยาวผู้เศร้าฟังหันฟังไงว่าอยู่ลำบอกให้หูนี่ละแม่นดาวยังหันไปทางทางเมืองอุดรเมืองอุดรบอนสโลสร้างเราสั่งเงยมาขึ้นใจสันเย้ายืนเปิดนันนาผู้นันนานันนาเปิดนันนานาพระอันป่าผู้ใสแจงสองแสนบอกให้แจ้งไปทางลินนิสานเป็นเรื่องแม่กระดันยังกันคอแสงแย่งป่าดาละดวงนี้ฟังแสงแย่งตัวเปิดนั่นแล้วไม่เดาว่าแม่อ่องกินยาโดยสัพยาคมอยู่ด้านเขตทินบุรพามองนี่แล้วไปสุดสายตาทาทางคือก่อนสังเกตก่อนแล้วเงยขึ้นบัวละพาตะวันออกอาคานีน้อยนั่นน้อยนั่นละคนเดินมาแมวสังเกตดูก็ดูเบิ่งแล้วแล้วเบิ่งแล้วสองหน่วยเฮียงกันอัศจรรย์เรียกว่าพระญาแมว พญาแมวส่องแสงใสงุงเป็นมุงทางไตราชสีห์ดอกไงเปิดอันนาพุนันลานันนาเปิดนั่นเดือเราว่าเสือสุขใส่หอละนี่ที่ตั้งละวังไว้หาไปมาหัวลำย้ำสีเขาล้อละแม่นป้าไม่ ป้าไม่ไหวยินนอละดีไหวเด้อแม่ศักดิ์สิทธิ์พญาเสือที่บ่มีห้อยทองห้องมีแววไม่ดูสวยโกปะโทเรื่องอะไรมีดาวแสงสวยงามมีมาไก่ทวนหน้าห้องขึ้นสวนดินดาวที่ปลาดซับจากเป็นผ้ายับอับแสงเสียงอุ่นเหลืองมุกมิวเมา เนื้อพอผ้ากันชมเล่น ชมเล่นเห็นมาอะไรก่อนอาจารย์สุนทรขยายก่อนเบิกป่าเบิกป่าให้มาจองเบิ่งดาวก่อนสิแจ้งหมอลำก่อนแห่งเก้าแห่งเจ้าไม่สาวลิงหลักใสพี่ดาวใสงอนงอนอ่อนลงชมโก
แหล่พร้อมอ้ายแหล่นำแหล่นำแหล่ใส่อันนี้ล่ะ <laughs>
ชมดูก่อนสุนทรท่านกล่าวมาชมดู
เนี่ย
ดวงดาวไกลลามามี นั่นดาวเสด็จ แสงเพชรลอยอยู่ในดาวเต่าดาวหมู่ ลองดูอีกทีนั่นดาวหมู่ช่างมีดาวดังดาวจัว เราอยู่บนหัว ส่องแสงกะจีดาวเพชรดาวพุธ ดาวพุธดวงใหญ่วันนั้นดาวลูกไก่ เจ็ดดวงพอดี นิทานกล่าวว่ามีตายายสองคนนะหากินเลี้ยงตนอยู่บนเขา คีรีแกเลี้ยงไก่อูมีลูกอยู่เจ็ดตัวหากินเม็ดถั่ว อยู่ตามพงพี พอมาวันหนึ่งพออาทิตย์อัสดงมีภิกษุหนึ่งองค์มาปักบนของอดีตทั้งสองยายตาบังได้กุศลได้ฆ่าไก่ของตนทำอาหารอย่างดีลูกไก่ทั้งเจ็ดเห็นแม่เสียนตายไปกระโดดเข้ากองไฟหวังพึ่งบุญบารมีไก่จ้าไก่จ้า
โอ้ย พี่น้อง สะออนเสียง
ไก่จ้าไก่จ้า น้ำใจ กระสือต่อมาได้เกิดเป็นดาวเจ็ดสี ดาวเล็กดาวใหญ่ ดาวไทยงอนงอนละนั้นดาวมานอนอยู่ทางทิศนรดี ยังชมไม่หมดก็มีอยู่มากมวลมีดาวหางดาวรวนนานๆถึงจะมี ก็จมไว้ก่อนเพราะเวลามันไม่ พอโอกาสหลังค่อยฟังต่อ แฟนหมอลำคนนี้ ขอบคุณครับ
การนี้ละไปชมดาวข่าวนี้พ่อเป็นตัวอย่างหมอลำจ้า
ลืมมาแล้วจำไม่ได้ได้แล้วเนี่ยลงแล้ว
<laughs>
ยาจำจื้อได้มาเอาสู่ฟัง น้ำจอนเดือกอ่อนซอนไม่ดาวล่าใสยังวะ
โอ
ไปขอเต็นก่อนไปมาแล้วไปชาร์จแบตเลย
<chuckles> โอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวคลิปนี้ลงไว้ส่ำนี้นะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับ
ถึงรถแล้วครับ
ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับพี่น้อง ป๊าด มาลำให้พ้อฟังฮอดที่เลย <chuckles>